ปิดดิเฮ้ย โอเคนะครับทุกคนก็ขอกลับสวัสดีทุกทุกท่านกันด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำชาเลปิต้านะฮะก็วันนี้นะฮะเดี๋ยวพี่เนี่ยนะก็จะพาทุกคนนะฮะ มาเล่นเกมรวมเอ้ย Gacha life นะก็ในวันนี้นะเดี๋ยวเรานะจะมา เปิดซีซั่นสี่กันแล้วนะครับทุกคนนะก็ซีซั่นสี่แล้วนะก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับซีซั่นก่อนก่อนนะครับ นะฮะ และเรื่องแรกดังต่อไปนี้ครับ และเรื่องแรกดังต่อไปนี้นะครับก็คือ เรื่อง เรื่อง เอา เอาเริ่มมาเรื่องไงวะ เรื่องอะไรดีอ่ะ เรื่องอะไรดีอ่ะทุกคนอ่ะ เรื่อง เรื่องรักที่แท้จริงกันละกันนะ นะทุกคนนะโอเค เรื่องแรกนะรักที่แท้จริงนะไปไปดูตัวละครกันเลยนะ ตัวแรกนะก็คือ อัมปาติกสเนเวน และก็คนแรกนะก็คือปาติกสเนเวนนะ สองซัมเมอร์ สามยูริ นะ สี่น้ำชาเลปิตา และตัวสุดท้ายสกายมันซาน โอเคนะจะมีเพลง จะมีเพลงด้วยนะทุกคนนะ เริ่ม โอเคครับทุกคนนะก็ขอกลับสวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเอาสู่ช่องน้ำชาเลวิต้านะครับ และก็ มามาเริ่มเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็เนื้อเรื่องมันมีอยู่ว่า เอ้ย เพื่อนเพื่อนทุกคนหายไปไหนหมด หายไปไหนหมด ฉันอยู่นี่ ฉันอยู่นี่ เธอจะหาฉัน จากที่ไหนกันล่ะเนี่ย ยูริหืม เอ๊ะนี่มันเสียงซัมเมอร์นี่ ก็ใช่ไงก็ซัมเมอร์ไง โอเค แล้วมาติกสแนลเอนล่ะ ด้านซ้ายมือของเธอน่ะ นั่นแหละ อ๋อโอเคเอ๊ะ
เย็นจังเลย
นี่ไงนี่ไง
ที่ไม่เย็น
นี่ไง มาติกสแนลเอน อะไร อะไรเหรอ ฉันอยากมีธุระกับเธอ เธอมานี่หน่อย <laughs> กดปิด เธอมานี่กับฉันหน่อย ฮะเธอให้ฉันมาที่เนี่ยเนี่ยนะ ใช่ ใช่ มาทำไมล่ะ จะพาเธอมาดูอะไรบางอย่างไง อะไรล่ะ เดี๋ยวก็รู้ ตามฉันมาอีกที่หนึ่งนะ ตามฉันมาอีกที่หนึ่งนะ เอ๊ะนี่ นี่มันบ้านของเรานี่ ใช่ฉันจะมาบอกว่าที่บ้านเดือนนั่นแหละ เคยมีเหตุการณ์อะไรเหตุการณ์หนึ่งนะ ที่ซึ่งน่ากลัวมากๆนะ เดี๋ยวฉันหาสาธิตให้ดูนะ ว่ามันเป็นยังไง เธอมองไปด้านซ้ายของเธอนะ อุ้ย บ้านฉัน บ้านของฉันมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็ ก็อย่างที่ฉันจะบอกนั่นแหละ มันเคยมีเหตุการณ์หนึ่ง ที่เคยมีคนตายไงล่ะ ที่บ้านของเธอนะ เฮ้ย ใช่เหรอ ใช่สิ ไม่งั้นฉันจะพูดไหมล่ะ อ๋อ ใช่ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะ เดี๋ยวฉันพาไป แต่ ขอลบไอ้นี่ออกก่อนแป๊บหนึ่งนะ โอเคนี่ไง ไป ไป เรา เราไปที่ใหม่กันเนอะ ไป อาจจะเออ กดปิดตลอดเลย โอเค ไป ไป เอ๊ะ นี่มันห้องเต้นนี่ เดี๋ยวนะ เรามาที่ผิดแล้ว เป็นเพราะเธอเลยคนเดียวอ่ะ ไม่ใช่ฉันนะ เธอนั่นแหละกดมั่ว เป็นเพราะเธอ ไป ไป ไปใหม่เลย เอ๊ะ นี่มันในบ้านเมื่อกี้นี่นะ ก็ใช่สิ ก็นั่นแหละ ใช่บ้านเมื่อกี้เลย แล้ว แล้วไหนบอกว่ามีผีอ่ะ ไม่เห็นมีผีเลยนะ ก็ไม่มีไง ก็ดี ไม่มีนั่นแหละ ดีแล้ว อย่ามีเลยนะ งั้นเดี๋ยวฉันออกไปห้องครัวก่อนนะเดี๋ยวจะมา เฮ้ย นี่เธอเปลี่ยนตัวแล้วเหรอ อ๋อ ใช่ ฉันน่ะเปลี่ยนตัวแล้ว เปลี่ยนเป็นใครเหรอ ก็ฉันไง ยูเลีย จำไม่ได้แล้วเหรอ อ๋อ จำได้ ฉันอยากมีเรื่องอะไรอยากจะบอกเธอนะ เรื่องอะไรเหรอ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า ฉันรักเธอนะ หน้าแดงเลยฉันน่ะ เฮ้ย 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 แค่นี้ต้องหน้าแดงเลยเหรอ ใช่สิ ฉันหน้าแดงหมดเลย นี่ นี่ เธอชอบฉันแบบนี้เลยเหรอ ก็ใช่สิ อ๋อ โอเค นึกว่าไม่เป็นจริง ฮะ ได้ข่าวว่า เฮ้ย สองคนนี้คบกันเหรอ เสียงใครอ่ะ อุ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันซัมเมอร์ ใช่ ฉันซัมเมอร์เองแหละ ทำไมอ่ะ อ๋อเปล่า ไม่มีอะไรอ่ะ ฉันเห็นเธอคบกับใครน่ะ อ๋อเปล่า แน่ใจเหรอ แน่ใจ เธอไปเร็ว อะไรเหรอ ด้านหลังของเธอดูสิ อ๋อ โอเค อืม นี่มันซัมเมอร์นี่เธอ นั่นแหละที่ฉันจะบอกเธอ เรารีบไปกัน เร็ว เร็ว โอเค งั้นเรารีบไปกันเลย เร็ว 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 กลับมาที่เดิม นี่จะกลับมาที่เดิมทำไม ว้ายก็ไปที่เดิมสิ เสียงใครอ่ะ ฮะ อะไรนะ ไม่ได้ยินเลยอะ สวัสดี ฉันชื่อสกายบันซานเองนะทุกคนไม่ต้องกลัว สวัสดี ฉันชื่อว่า ซัมเมอร์ที่เป็นเพื่อนรักของบันปาติกสเนเวนน่ะ สวัสดี ฉันชื่อว่าซัมเมอร์ที่เป็นเพื่อนรักของ ปาติกสเนเวนน่ะ และก็ฉันมีแขกด้วยนะ ก็คือ น้ำชาเลวิต้าไงล่ะ โอ้โห สวัสดีทุกทุกคน ฉันชื่อว่าน้ำชาเลวิต้านะ และฉันก็มีแขกรับเชิญด้วยนะ ก็คือ คือ คือ ปา ปาติกทีวีนั่นเอง เย้ เย้ โอ้ นี่แหละหนังเรื่องรักที่แท้จริง นี่ก็คือเรื่อง รักที่แท้จริงนะ จ้ะ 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 โอเคจ้า โอ โอเคครับสำหรับซีซั่นสี่นะครับเรื่องรักที่แท้จริงนะครับใน Gacha Life กับผมขอปิด คลิปเป็นเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับผมบ๊ายบายครับ บาย